สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องสำราญบ้านนาคือเก่าแล้วครับเด้อ เสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เด้อ เพราะว่า โอ้ย เจอฝนหลายวัน มีน้ำมงน้ำมูก ขี้มงขี้มูก มันจะเป็นไข้แต่ก็ไม่ได้เป็นนะ ฝนตกตลอดเลยที่ปทุมนี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บเครื่องในหมู ต้มแซ่บเครื่องในหมู อันนี้ก็จะเป็นแกงอ่อม แกงอ่อมไก่ มาต่อนี่ก็ ข้าว 5 บาท นี่ ข้าว 5 บาท นี่ ตักเครื่องในหมูมา แซ่บๆ เสียงมันอาจสิขึ้นจมูกขึ้นดังแหน่นะพี่น้องนะ มันเป็นไข้ ว่ามันเป็นไข้คือว่ามันไอ มันจาม อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพรา อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพรา ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อันละ 15 บาทเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ 15 บาท แกงอ่อมนี่ก็ 15 บาท อันนี้ก็ 15 บาท เบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลน่ะ 50 บาท ลงทุนมื้อนี้ เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งทีเด็ดมื้อนี้ มื้อนี้มีน้ำพริก น้ำพริกคนดังมาก็เลยอยากลองชิมเบิ่งจักหน่อยนี่ ถ้าคนเล่นนี่ก็อาจจะรู้นะ เล่นติ๊กตงติ๊กต็อก เล่นฟงเล่นเฟซ เล่นนี่ น้ำพริกตาแดงแมงดาพี่ญา อ่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึง แป๊บนึง นี่คือน้ำพริก โอ้โห แซ่บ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  โอเคครับ นี่ครับ แซ่บแซ่บ นี่คือแจ่วเมื่อกี้เอง โอเค แซ่บๆ นำกันครับ